สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูมิ้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราทำแบบทดสอบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะเอ่อเมื่อนักเรียนตรวจนะคะ นักเรียนถ้าข้อไหนนักเรียนถูกนะคะ ก็นักเรียนสามารถใส่เลขหนึ่งหรือเขียนเครื่องหมายถูกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเพราะเหตุใดเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตก นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้างคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ เพราะว่าการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลก จากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ ข้อสอง เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นตรงศีรษะจะเป็นเวลาใดคะนักเรียน เวลาไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องเป็นเวลาเที่ยง ข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ขึ้นสูงที่สุดในเวลาเที่ยงวันนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะนักเรียน ถ้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า โลกจะอยู่ในเวลาใดคะ นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือตอบข้อหนึ่งนะคะ เวลากลางคืน เพราะเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ต่ำลงจนกระทั่งลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ตำแหน่งของโลกบริเวณนั้นเริ่มจะถูกคลุมด้วยความมืดเรียกว่าเวลากลางคืนค่ะ ข้อสี่ค่ะ กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้เพราะเหตุใด นักเรียนตอบข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะคะ โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ เหตุผลนะคะคือปรากฏการณ์กลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ข้อห้าค่ะ คนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกทางทิศใดคะ ตามลำดับ นักเรียนตอบข้อไหนเอ่ย นักเรียนตอบข้อไหนเอ่ย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสี่ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก นะคะ เหตุผลของข้อนี้ก็เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกค่ะ ข้อหกนะคะนักเรียน ทิศใดอยู่ตรงข้ามทิศเหนือ เราเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนตอบข้อไหนคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบทิศใต้ นะคะ เหตุผลที่เฉลยข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยทิศใต้ก็คือทิศใต้เนี่ยอยู่ตรงข้ามทิศเหนือ และทิศตะวันออกจะอยู่ตรงข้ามทิศตะวันตกเสมอ ข้อแปดค่ะ การที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ด้านใดคะ นักเรียนตอบข้อไหน อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสาม ด้านพลังงานแสง นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ข้อเก้านะคะนักเรียน ถ้าโลกของเราเนี่ยขาดดวงอาทิตย์ สิ่งมีชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่สาม ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะคะ เพราะว่าถ้าโลกขาดดวงอาทิตย์ สิ่งมีชีวิตบนโลกก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เนื่องจากไม่ได้รับแสง และพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเอง เราก็เดินทางมาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้อสิบนะคะ ข้อใดคือการถนอมอาหารโดยใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อสอง กล้วยตากกับหมึกแห้ง นะคะ กล้วยตากและหมึกแห้งใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ในการถนอมอาหารนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน แบบทดสอบของครูไม่ยากเลยนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะตรวจเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนคะแนน คะแนนที่เรียนได้ไว้ด้านบน แล้วก็เขียนคะแนนเต็มไว้ข้างล่างก็คือเต็มสิบนะคะ อย่างเช่น เก้า เต็ม สิบ นะคะ เขียนตัวโตๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลงมาใส่ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ ใต้คลิปวิดีโอของครูเลย เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยสุขภาพแข็งแรง จะออกไปไหนมาไหนก็ให้นักเรียนรู้จักป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะนักเรียน